ครับสวัสดีครับผมมีพี่น้องลุงป้าน้าอาเอาทุกท่านครับ มาพบมาพ้อครับโหน่ง นัฐพงษ์คนญ้อบึงกาฬครับ พูดจาภาษาญ้อเราครับผม วันนี้ก็ มาเอาหนูให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับ คือ หนูมันเกิดลูกอีกครับอีกแม่หนึ่งเป็นแม่ที่สองของ อาทิตย์นี้ครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับ ก็เป็นบ่อรวมครับเลี้ยงรวมครับแม่หนึ่งก็เพิ่งเกิดไป ได้2-3 มื้อ3 มื้อ แม่นี่ก็มาเกิดอีกแม่ดำครับมีชื่อว่าดำ นี่ครับ ผมเลี้ยงรวมแบบนี้เลยครับก็ให้เกิดแบบนี้เลยครับ อย่างที่แยกออกมาอีกต่างหากครับเพราะว่า เอาไว้ รวมกันไว้ครับมันหลายตัวมันที่เหยียบกันตาย ครับ ตัวกูพอพันธุ์ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่เลยครับ มันจะบักใหญ่ๆเลยครับ พอพันธุ์ เป็นหนูแผงครับหนูแผงนี่ผมไปดักมาที่ลงหลายๆคลิปนะครับ แบบมาเลี้ยงมัน เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เกิดลูกแบบนี้ครับ คลิปสั้นๆครับพ่อแม่พี่น้องคลิปสั้นๆนี่ครับ อย่างไรผมที่ ขอจบคลิปไว้สักนี้ก่อนนะครับ ขอสวัสดีและขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับขอขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม ท่านที่ติดตามผมอยู่และที่เข้ามารับชมใหม่ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามครับเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆครับผม แล้ว FC ผมก็ขอขอบคุณหลายครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผม300กว่าท่านครับ สวัสดีขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไปไกลไปเลยครับมันที่กัดมือผม แม่มันครับ ไงท้องกลาง สวัสดีครับ